การภาวนาของเรามีทั้งทำจิตของเราให้สงบด้วยแล้วก็ให้ดู เหตุการณ์ในจิตใจเหตุการณ์ในร่างกายว่าเป็นยังไง บางครั้งเราก็มีนิสัยเก่าที่ยังติดอยู่อย่างเช่น นิสัยในการหายใจบางครั้งมันก็ดีบางครั้งก็ไม่ดี บางครั้งก็ใช้ได้แล้วก็อยู่ไปอยู่ไปแบบเก่ามันใช้ไม่ได้แล้ว ต้องรู้จัก สังเกตดูแล้วก็ปรับปรุงแก้ไข จิตใจของเราก็เช่นเดียวกัน นิสัยเก่าๆบางอย่างเรายังติดอยู่ตั้งแต่สมัยนู้นสมัยเป็นเด็กๆมันยังฝังอยู่ในนั้นบางทีก็โผล่ออกมาแล้วก็ถามตัวเองทำไมคิดอย่างนั้นทำไมทำอย่างนี้ ต้องตั้งใจดูว่า นิสัยของเราความคิดแบบเก่าของเราอันไหนที่ใช้ได้อันไหนที่ต้องทิ้ง นี่เรียกว่าการดูการแก้ ไม่ทั้งดูทั้งแก้มันจะถูก ถ้าไม่ได้แก้แก้แก้ตลอดเวลามันก็ไม่ถูกก็ต้องดูสักพักหนึ่งจึงจะรู้ความจริง ในใจของเราจะต้องมีความสงบด้วยแล้วก็มีปัญญาด้วยเดินคู่กันไป ท่านเทียบเหมือนคนเดิน เดี๋ยวก็หนักทางซ้ายเดี๋ยวหนักทางขวากลับไปกลับมา ถ้าจะเอาข้างเดียวมันก็ไปไม่รอด ต้องเดินทั้งสองขามันจึงจะใช้ได้ จึงจะ ถึงจุดหมายปลายทาง